นี่นะคะเรามาซื้อของกักตุนสินค้านะคะ เพราะว่าคนซื้อของเยอะมากเลยทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับบาซี่แล้วนะคะทุกคน ก็ห่างหายกันไปนานนะ ไม่ได้แบบมาทำคลิปแบบเดือนสองเดือนเลยก็คือช่วงที่ผ่านมาก็คือแบบ ยุ่งมากทั้งแบบเรียนบ้างทั้งแบบการบ้านอะไรเงี้ย งานเยอะเวอร์จะบอกเลยก็เคยไม่มีเวลามาทำคลิปอะไรอย่างงี้เนาะ โรคระบาดตอนเนี้ยมันมาถึงที่อเมริกาแล้ว ก็คือเข้าใจแหละว่ามันก็ระบาดไปทั่วโลกเหมือนกัน แต่ว่าโรคเนี้ยมันก็เกิดขึ้นจากที่เสพข่าวนะ มันก็เกิดขึ้นมาช่วงแบบ ตั้งนานแล้วแบบปีที่แล้วต้องแบบช่วงแบบคริสต์มาสหรือว่าก่อนหน้านั้นอีกอะไรประมาณนี้นะ แล้วทีเนี้ยมันก็เลยเริ่มระบาดไปเรื่อยๆเพราะว่า คนมันแพร่ไง มันก็แพร่คนสู่คนไปเรื่อยๆอย่างนี้ใช่ไหม แล้วประเด็นก็คือตอนเนี้ยมันแพร่มาถึงที่อเมริกาแล้ว ก็คือทุกคนก็คือตื่นตระหนกกันเวอร์วังมาก คือแบบมันเกินเหตุมากตอนเนี้ย ก็คือตอนเนี้ยอยู่ในประสบการณ์ที่รู้สึกว่าเกิดมาในช่วงเป็นคนเกิดในยุค 40 ไง แล้ว เป็นอารมณ์ที่แบบเกิดมาจะเข้ามหาลัยก็แบบในหลวงท่านก็เสีย แล้วทีเนี้ย ช่วงนี้ก็เป็นช่วงโรคระบาดอีก เพราะว่าจะจบแล้ว ก็เลยเป็นประเด็นว่าทำไมวะ คือแบบทำไมคนที่เกิดในช่วงยุคเนี้ยมันทำไมโชคร้ายจังเลยอะแล้วคือแบบ แล้วก็คือประเด็นก็คือแบบ อยู่ในช่วงที่รัฐบาลก็ฉลาดกันทุกคนนะคะ ตอนนี้ทีเนี้ย ก็เลยเป็นประเด็นว่าที่อยู่ที่อเมริกาเนี่ยก็คือ จะบอกเลยว่าเขามีมาตรการในการที่แบบดูแลประชาชนอ่ะค่อนข้างที่จะ เคร่งมากเลยนะ เพราะว่าอย่างตัวของบาซี่อ่ะเข้าเรื่องเลยแล้วกันนะ คือแบบโรงเรียนแบบที่มหาลัยอะไรเงี้ยก็คือปิดเลย สมมติว่าอาทิตย์นี้เป็นอาทิตย์ที่แบบเขาปิดโรงเรียนนะ คือเขาก็ปิดเลยเขาไม่มีแบบไปเรียน final ไปสอบ final ให้จบก่อน ก็คือเขาปิดอาทิตย์หน้าคือไม่ไปโรงเรียนเลยเขาเลื่อนมาสอบออนไลน์กันหมดทุกวิชา ก็เลยเป็นประเด็นว่าตัดภาพไปที่ไทยก็คือ อารมณ์ยังไปโรงเรียนกันอยู่เลยอ่ะเพื่อนบาซี่ที่อยู่ไทยก็คือแบบยังไปมหาลัยยังไปเช็คชื่ออยู่เลย คืออะไร ทำไมแบบหัวร้อนหัวร้อนเป็นอะไรไม่รู้อ่ะทุกคนเป็นเหมือนกันปะคือแบบเวลาเสพข่าวรัฐบาลนะคือหัวร้อนมาก แต่ว่าก็ทำอะไรไม่ได้อะไรเงี้ยเนาะก็คือ ก็กลัวแหละว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นไหมหรือว่าแบบเป็นอะไรมากมากไหมอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ก็เอาจริงๆก็ พยายามดูแลตัวเองพยายามที่แบบล้างมือบ่อยๆหรือว่าพยายามที่จะแบบ ดื่มน้ำเยอะๆอะไรเงี้ยพยายามที่จะแบบติดตามข่าวให้มากที่สุดอะไรเงี้ยก็คือแบบเหมือนเขาแบบเอาประกาศไปอ่านมาอย่างนึงก็คือ อนาคตอะถ้าสมมุติว่าประเทศอเมริกามันไม่ดูแลหรือว่าแบบเขาไม่มีมาตรการที่แบบเข้มงวดกว่านี้ ก็คือมันจะแย่เหมือนอิตาลีเลยแต่ว่าไม่ได้แย่มากขนาดนั้นแต่มันจะเป็นประมาณนั้นอะ แล้ว <coughs> ก็คือตอนนี้มันเป็นแค่ช่วงเริ่มต้นของ การเกิดโรคก็คือคนที่นี่ก็คือดูตื่นตัวมากเพราะว่าเขาก็ไม่มีใครอยากตายแล้วทุกคนเนาะก็เป็นว่าเขาก็ตื่นตัวอะไรเงี้ยแต่ส่วนมากมันจะเกิดอยู่ที่ว่าร่างกายของเรามันจะมีภูมิคุ้มกันมากน้อยแค่ไหนนะแต่เอาจริงๆอะ ก็กลัวแหละ <laughs> จริงๆ คือแบบ กลับบ้านก็ไม่ได้คือทีแรกอะว่าจะกลับประเทศเว้ยว่าจะกลับไทย แต่ว่าก็คือแบบก็เลยยกเลิกแผนไป เพราะว่า คือไปที่ไทยก็ต้องกักตัวอีก 15 เออ 14 วันกว่าจะออกไปกับทีนี้พอเที่ยวยังไม่ถึงไหน ก็ต้องกลับมาประเทศนี้ พอกลับมาประเทศนี้ก็ต้องกักตัว 14 วัน ก็คือไปไปก็ 14 กลับก็ 14 แล้ว ก็เดินทางอะไรอีก โอ้โห คือแบบค่อยไปก็ได้อะไรเงี้ย คืออยากกลับประเทศไทยนะ แต่ว่าก็คือแบบทุกอย่างมันดูแบบก็กลัวอะก็คือแบบถ้ากลับไปแล้วแบบมาตรการบ้านเรามันโอเคอะก็คือจะกลับอยู่นะ แต่ว่าคือกลับไปก็ Are <coughs> you leaving?
Yes. I'll see you later.
Oh, okay.
Bye.
Bye. Wash your hand, okay?
I totally will. <laughs>
<laughs> Bye. เมื่อกี้ก็คือ roommate นะ ก็เลยนางออกไปแล้ว ก็อย่างที่ว่าแหละก็คือคนที่นี่เขาตื่นตูมตื่นตัวมากอะไรเงี้ย ทุกอย่างก็คือหายไปหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นพวกแบบห้างร้านต่างๆ พวกทิชชู่เลยประมาณเนี้ย คือแบบเวอร์วังมาก คือเป็นอะไรกันก็ไม่รู้ แบบเข้าไปในห้างอะไรเงี้ยก็คือคนเยอะมากแล้วของก็หายข้าวสารอาหารแห้งพวกมาม่าอะไรเงี้ยก็แบบก็หมดอะไรเงี้ย คือพวกอาหารกระป๋องพวกtoilet paper อะไรเงี้ยอเมริกันกักตุนเยอะมาก คือไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมต้องกักตุน toilet paper ก็เลยไปถามคนแบบเหมือนเพื่อนที่เป็นอเมริกันด้วยกันอะไรเงี้ย หรือว่าอะไรแบบไปหา research มาเขาก็บอกว่าเหมือนแบบเขาจะอยู่บ้านกันแบบ เยอะ คนอเมริกันเขาเรียกกักตุนกันแบบเยอะมากเพราะว่าแบบเช็ดตูดเช็ดกี้อะไรประมาณนี้ทุกคน แต่เอาจริงๆอ่ะ ก็ตื่นตระหนกก็ตื่นตัวได้แต่ก็คือแบบอย่า over awe อ่ะคือเข้าใจไหมคือแบบอย่า over เกินไปให้แบบอยู่ในขอบเขตที่โอเคเออก็ตื่นตัวนะ แต่ว่าก็ไม่ได้แบบ panic อะไรขนาดนั้นอะไรเงี้ยแต่คือคนที่นี่คือ panic กันมากเลยอ่ะไม่ใช่คนที่นี่เลยนะคือเป็นเมืองเนี้ยคือแล้วตอนเนี้ยคือแบบ มันมีเว็บไซต์เว้ยที่สามารถดูได้ว่าเออเนี่ยมีสถิติคนตายหรือว่าคนเป็นเท่าไหร่เคสมากน้อยแค่ไหนอะไรเงี้ย คือดีเว้ยคือดีมากๆ แต่คือกลับไทยอะทำอะไรไม่ได้เลย คือที่ไทยมีแบบพวกญาติพ่อแม่พี่น้องหรือว่าพวกเพื่อนฝูงอะอยู่ไทยทำอะไรไม่ได้เลยก็คือแบบรอติดตามข่าวแบบจากพวกแบบพวกสำนักงานข่าวอะไรเงี้ย แต่คือ ที่นี่คือติดตามได้อะสมมติว่าเข้าไปเว็บไซต์ต่างๆอะไรไหมคะเว็บไซต์ที่แบบเป็นเมืองนี้เลยนะ เมืองนี้ที่แบบเปิดให้อะไรเงี้ย สมมติว่าบาซี่อยู่ออริกอนนะคะ เมืองยูจีน เพราะว่ามันเป็นเมืองของมหาลัย แล้วเขาก็จะมีแบบว่าเออเนี่ย เมืองนี้อำเภอนี้อำเภอนี้เกิดขึ้นกี่คนแล้ว หรือว่าตายกี่คนแล้ว สามารถติดตามสถิติได้ทุกอย่างทุกอย่างเลย แต่คือที่ไทยทำอะไรไม่ได้ คือขนาดแบบ คือเวลาเข้าไปทวิตเตอร์หรืออะไรนั้นอย่างที่บอกก็คือแบบหัวร้อนมาก คือแบบทำไม you ไม่มีมาตรการที่แบบมันโอเคกว่านี้ เออ อันนี้คือโมโหมากเลยอะคือเข้าหัวทวิตเตอร์ที่ไรหัวร้อนเวอร์ คือแบบ สมมติว่าเข้าเว็บนี้ใช่ไหม เนี่ยของอเมริกาใช่ไหมเข้าออริกอนปุ๊บมันก็จะมีไล่ลงมาเลยว่าอ่ะสมมติออริกอนไล่ลงมาเลยว่าเนี่ยเป็นอำเภอนี้อำเภอนี้ติดกี่คนแล้วตอนนี้คือเราสามารถติดตามได้แบบข้อมูลจริงอะไรเงี้ยที่แบบอิงความเป็นจริงแล้วคือประเด็นว่าที่ไทยคืออะไรก็ไม่รู้คือบางคนอะแถวบ้านบาซี่อะที่แบบอยู่ที่ไทยอะคือนางก็เป็นนะเว้ยแล้วนางก็คือแบบสาธารณสุขให้ส่งกลับบ้านคืออะไรไม่เข้าใจทำไมแบบไม่กักตัวแต่คือก็เขาโชคดีคือเขาโชคดีไปก็คือเขาไม่ได้เป็นอะไรเพราะว่าเขาแค่เป็นไข้หวัดปกติเฉยๆ ทีนี้คือแบบเป็นว่าแล้วพวกแบบคนที่กลับมาจากต่างประเทศอะเนี่ยใช่บางคนมันกักตัวเว้ยแต่บางคนมันไม่กักตัวแล้วคือแบบโมโหมากเลยคือแบบทำไมไม่ทำแบบเข้มงวดกว่านี้อะไรเงี้ยแล้วคือแบบโมโหมากหัวร้อนมากเลยคือมาออกวิดีโอนี้คือมันไม่ได้อะไรนะคือเป็นประสบการณ์ว่าเออเนี่ยให้รู้ว่าเราอะ เกิดมาในช่วงยุคโรคระบาดก็เลยให้เลยมาอ่านวิดีโอนี้อันนี้ไม่ได้ว่านะอันนี้เหมือนไปอ่านคอมเมนต์บางคนมาหรือว่าแบบก็แบบไปดู research มาดูแลตัวเองหรือว่าพยายาม สืบพยายามติดตามข่าวสารอะไรเงี้ยที่แบบ ทางพยายามติดตามข่าวสารแล้วพยายามระมัดระวังตัวเองอะไรเงี้ยแบบไม่ไปแพร่หรือว่าไม่ไปรับเชื้อมาเช่นอยู่บ้านหรือว่าดูแลตัวเอง ในส่วนที่เราทำได้อะไรเงี้ยไปก่อนเบื้องต้นอะไรเงี้ยนะหรือว่า เลื่อนในการที่จะแบบไปพวกสังสรรค์ปาร์ตี้อะไรเงี้ยไม่มีอย่าไปเหอะอะไรเงี้ยอยู่ที่เนี่ยอยู่ที่อเมริกาเนี่ยก็คือแบบเขาก็แทบจะปิดเขาไม่ใช่เขาแทบสิเขาปิดเลยนะแบบพวกผับบาร์ต่างๆคือห้ามเปิดหรือถ้าเป็นพวกร้านอาหารอะไรเงี้ยที่อยู่ที่ประเทศเนี้ยก็คือเขาก็จะเปิดนะแต่เขาแค่ให้ pick up เฉยๆเขาไม่ได้แบบ ให้เขาไปนั่งหรือว่าไปนั่งกินหรือว่าไปสังสรรค์อะไรเงี้ยก็จะเป็นประมาณนี้ของประเทศนี้นะคะนี่นะคะอพาร์ตเมนต์ของบาซี่ นี่ค่ะอพาร์ตเมนต์ของบาซี่น่ารักปะ roommate แต่งห้อง น่ารักเวอร์ ไป นี่นะคะเป็นห้องของบาซี่ อันนี้เดี๋ยวพาไปดู room tour อีกรอบนึงนะแต่อันนี้ก็จะให้ดูก่อนอันนี้ก็จะเป็นพวกเครื่องซักผ้าดีเหมือนกันที่อยู่อพาร์ตเมนต์นี้แล้วคือเขาก็คือแบบ มีฮีเตอร์มีอะไรให้แบบ มีห้องซักผ้าส่วนตัวให้แต่ก็จ่ายราคาแพงนิดนึงนะคะนี่นะคะ เป็นรูปภาพที่บาซี่วาดเอง น่ารักไหมนี่นะคะ เราจะมาดูกันว่าของกักตุนเป็นยังไงบ้างอันนี้ก็จะเป็นพวกเครื่องปรุงต่างๆนะคะ ที่อยู่ชั้นบนบาซี่เตี้ยนะคะบาซี่ไม่ได้สูงก็เลยเป็นแบบนี้อันนี้ก็จะเป็นชั้นห้องต่างๆของแบบ กักตุนไว้ เท่าที่กักตุนได้เราก็จะไปซื้อของมาเพิ่มแต่ก็กักตุนไว้แค่นี้ก่อนแล้วแบบเอาที่จำเป็นที่กินได้ที่แบบสามารถกินได้ปกตินะคะอันนี้ก็จะเป็นช่อง freeze ต่างๆนะคะอันนี้มีแต่ของบาซี่อันนี้คือบอกเลยว่าทั้งหมดเนี่ยคือ roommate สองคนกลับห้องกลับบ้านไปแล้วแต่ว่าอีกอันเนี้ยคือเป็นของบาซี่ที่บาซี่กักตุนไว้ แบบนี้เลยนะคะ เก็บไป กักตุนไว้อันนี้ก็จะเป็น พวกของกักตุนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นชั้นของบาซี่นะคะ ชั้นกลางนะคะ อันนี้ของเป็นของ roommate คนหนึ่งแล้วก็ข้างล่างนะคะ แล้วก็มีอะไรแบบกักตุนไว้เท่าที่กักตุนได้นะคะ ถ้าใครอยากให้ทำคลิปอะไรเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาด้านใต้คลิปวิดีโอได้นะคะ หรือว่า ติดต่อมาที่ IG หรือว่า Facebook ก็ได้นะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ ขอโทษทีนะคะเพราะอีกมือหนึ่งถือกล้องอยู่ วันนี้ก็ขอให้ทุกคนดูแลตัวเองค่ะ สู้ๆค่ะ บ๊ายบาย นี่นะคะเรามาซื้อของกักตุนสินค้านะคะ เพราะว่าคนซื้อของเยอะมากเลยทุกคน โอ้โห แบบเขาตื่นตัวกันตระหนกกันมากเลยอะแล้วคือของหายทั้งแผงเลยดูดิ โอ้โห แล้วแบบล็อกอื่นๆด้วยนะ ไม่รวมนะเนี่ย โอ้โห โอ้โห ของหมดเลยทุกคน ก็ ของหมด ของเริ่มหมดแล้วอ่ะ ทุกคนดูของหมด Yeah holy shit โอ้โห ของหมด เนี่ย ของหมด มาซื้อของที่ที่เนี่ย แล้วของหมดเลยอ่ะ ดูดิ ของหมด Oh my god Apple Store นะคะทุกคน Oh my god damn ตอนนี้นะคะ เราก็อยู่ข้างนอกแล้วนะคะ ตอนนี้ก็รู้สึกว่า เมืองเป็นเมืองร้างแล้วนะคะ เราก็ออกมา ทำธุระตอนนี้นะคะ เพราะเราจะไปธนาคาร แต่ตอนนี้ก็คือคนเขาก็ปิดร้านกันหมดเลย คือแบบเหมือนเป็นเมืองร้างมากตอนนี้ จะให้ดูบรรยากาศนะ นี่นะคะ เมืองที่นี่เป็นเมืองร้างไม่ค่อยมีคนออกมาเลย แต่ก่อนเนี่ย ตรงนี้เป็นเมือง ตรงเนี้ยเป็น downtown นะ แล้วคือมาก แล้วคือคนอ่ะ แทบจะไม่มีเลย ดูสภาพ ไม่มีคนเลย เนี่ย แล้วคือคนเขาแบบ อยู่บ้านกันเลยอะสภาพแบบ โอ้โห ตรงเนี้ยคนจะเยอะมากๆๆๆๆช่วงเวลาแบบเนี้ย แต่ตอนนี้ไม่มีเลย